กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในเกม Darkest Day นะครับ เป็นเกม เอาชีวิตรอดนะ ที่ออกมาใหม่นะครับ เข้าเกมมานะครับ เขาให้ทำการ สร้างตัวละครนะครับ ก็จะมีเลือกหน้าตาทรงผมนะ อืม ตามนี้นะ เลือกชอบทรงไหนก็ใส่กันไปเลยนะครับ หมวกนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนะ หลังจากนั้น <coughs> เดี๋ยว โอเค แล้วชื่อล่ะ ใส่ชื่อตรงไหนนะ กดมาตรงนี้ โอเค ใส่ชื่อครับ ก็เช่นเคย Sky ไนน์ ที วี นะครับ ป้าย มันไม่ให้ใส่ไอ้นี่เว้ย ตัวเลขเว้ย ก็ต้องเป็น นี่แล้วกันนะครับ หืม ยาวเกินเหรอ โอเค ไปครับ ลุยกันเลย เรามาดูบรรยากาศในเกมกันนะครับ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จนะ เอาละนะครับ สตาร์ทเกมกันไปเลย อืม ภาพสวยเลยนะ เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่ครับ ปูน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 มาละ ก็แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นพวกซอมบี้แหละเนาะ ตัดฉากมาก็ วิ่งหนีครับ แล้วก็มีคนมาช่วยเรา อืม นี่ครับ กดข้ามไปเลยดีกว่าเนาะ มารีบมาเร็วนะครับ อ่ะ เราเรากดข้ามสคริปต์ไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ อ่ะ หลังจากนั้นพอเขาช่วยเรามาก็จะมาอยู่ใน เขตที่ ค่อนข้างจะ ปลอดภัยแหละ ดูแลนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นแคมป์นะครับ เดี๋ยวขอสำรวจแคมป์นิดนึงนะ ตรงนี้เหมือนเรายังจะไปไม่ได้นะ นะครับ มันยัง ล็อกอยู่นะครับ โอเค ไปเราเดิน quest ดีกว่านะครับ แล้วก็ไปตามที่เขาบอกเรา ไม่มีวิ่ง speed อ่ะ เอาละมาคุยกับเขาซะหน่อย คุยไปเลย ไม่รู้ว่าพูดอะไรแหละ ไปต่ออย่างเดียวนะครับ ไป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  อืม อืม ต่อเข้าไปตามนี้ อืม เฮ้ย มันคุยกันนานแท้ นะฮะ เอาละ คุยเสร็จนะครับ มันก็จะมี quest ใหม่ให้เราวิ่งไปนะครับ ไปจุดที่เราจะไปเมื่อกี้เลย โอเค อ๋อนี่ครับ มี speed ครับ speed อยู่ข้างฝั่งขวานะครับ ไม่เหมือนเกม ที่เราเคยเล่นกันเนาะ speed จะอยู่ ฝั่งขวานะครับ โอเค เปิดประตู เข้ามา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แล้วก็ไม่บอกว่ามีผี เจ็บไหมเนี่ย เปิดเข้ามา รูทครับ โอเค ดูที่กระเป๋า ก็จะได้ปืนพกมา โอเค แล้วกดออกครับ นี่สามารถเลือกปืนได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ สลับปืนนะ โอเคนะ ไป ไปต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรแวบๆ ตัวนี้ยังล็อกอยู่ เป็นเหมือนโต๊ะคราฟโต๊ะอะไรสักอย่าง อ๋อ speed มาอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้ว เอ๊ะ อะไรกัน นะ อย่ามาขวางดิครับพ่อ อ่ะ speed เรามาอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้ว เอ้า หาย เดี๋ยววางปืนก่อนพ่อ วางปืนก่อนจะได้วิ่งไวขึ้น เอามี speed สองระดับครับ มี speed สองระดับนะ มีผีอีกไหม เฮ้ย ว่าเลยเยอะ ให้เพื่อนเราจัดการเอง เราช่วยสักนัดหนึ่ง โอเค reload reload มา ก็จะเจอกับ ตู้เก็บของเหรอ ก็ loot มาเหมือนจะเป็นยาแฮะ loot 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 โอเค กดใช้เลย จิ๊บเข้าให้ โอเค ไปต่อครับ quest อยู่ข้างหลัง โอเค ตาม quest ไปนะครับ speed เลย อ๋อ แล้ว speed มัน auto แล้วนะครับ ถ้ากด speed มันวิ่ง auto แล้วคอยเลี้ยวอย่างเดียว วิ่งตัดไปเลย เอามีโหลดแฮะ เหมือนจะตัดฉาก cutscene หรือเปล่านะครับ รอสักครู่ นั่นไง เอ้ย ซอมบี้กำลังพังรั้วเข้ามาแล้ว เอ้ย เอาเรารั้วเราพังทำไงดีคราวนี้ วิ่งหนีไป หอบเลยครับ สองหนุ่ม ยังไงต่อ เปิดพัดลมนิดนึง <laughs> เครื่องจะร้อนเอา อ่า มันมีอะไรให้เลือก เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ก็ไปเลยนะฮะ ตัวนี้เหมือนจะเป็นพวกกระสุนเหรอ ล็อกอิน อันนี้ อืม โอเค ภาษาเกาหลีเลยใช่ไหมนะ โอเค หลังจากวิ่งมาแล้ว มันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เหมือนมันจะ เดี๋ยวให้คุยกับเพื่อนก่อนนะครับ จิมมี่เนี่ย อืม โอเค level up แล้วครับ หลังจากนั้นเขาให้ดูที่ skill ครับ ก็จะมี skill ให้เราปลดล็อกไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ อืม ไงต่อพอก็กลับนะ หลังจากนั้น quest ก็ขึ้นมาแล้ว ไป ไปต่อครับ speed เลย เหมือนแคมป์นั้นเราโดน โดนเอ่อยึดแล้วนะครับ แคมป์เมื่อกี้เราโดนยึดแล้ว หืม ทำไม quest มันเด้งไปเรื่อยๆ จิมมี่ถอย อ้าว quest มันเข้าไปในบ้านอีกแล้ว เอาอะไรวะเนี่ย มาที่ตรงนี้ โอเค loot เลย อุ้ย ได้ปืน เอาแล้ว quest ใหม่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการสลับปืนนะครับ ตัวนี้มาแทน มันเลือกได้ไหม ตัวนี้ เก็บไป ตัวนี้ใช้ ตัวนี้ ลากมา เดี๋ยว อ๋อ มันต้องเลือกแทนเบอร์หนึ่งเหรอ เดี๋ยวนะครับ สลับปืนยังไงวะ อ๋อ นี่ไง ใส่ไปที่เลขสองนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปที่เลขหนึ่ง อ๋อ นี่ครับ โอเค ได้ละนะครับ การสลับปืนนะ ไป ตามไป อ๋อ เข้าในนี้เหรอ <laughs> แล้วก็หาอยู่ไปทางไหน เอาแล้วครับ มันมีปุ่มสีแดงๆขึ้นมา น่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในเยอะอะไรครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค เพื่อนเราช่วยอยู่ เข้ามาแล้ว ไปเข้าไป เขาให้ตามจิมมี่ไปครับ โอเค คุยกับจิมมี่ คุยกับจิมมี่ โอเค ผ่านภารกิจครับ ภารกิจใหม่ขึ้นมา เฮ้ย เหมือนตรงนี้เราจะได้ level up ด้วย แล้วก็เป็นแคมป์ใหม่หรือเปล่านะ เฮ้ย มันจะมีแคมป์ไปเรื่อยๆได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะดูก่อน ใช่หรือเปล่านะ ดูว่ารอบขอบชิดดีไหมกับบ้านสองชั้นนะครับ อ่ะ ไปลองไปคุยกับคนนี้ดูก่อน แม็กเบิร์น แม็กเบิร์นนะครับ อ้วนตุ้ยเดียว ไม่รู้คุยอะไรนะ กดข้ามไปแล้วกัน อ้าว คุยใหม่อีก repair นะเอาเป็นช่างครับ ช่างซ่อมนั่นเองนะครับ ซ่อมตัวนี้นะ repair ไป ปึ๊บก็ให้ ซ่อมหรือยังล่ะเนี่ย เออ กดไม่ติดเว้ย โอเค ซ่อมเรียบร้อยครับ กดออกไปนะ จบการสนทนาครับ ต่อมา ก็จะไปที่จิมมี่อีกครั้งหนึ่ง จิมมี่ อ้าว วิ่งเลย คุยกับจิมมี่ต่อครับ อืม นี่ครับ โอเค คราวนี้มี quest ขึ้นมาสามจุดเลย มีอะไรบ้างไปดูกัน โอ้ยข้างนอกก็มีครับ ไม่ใช่ข้างนอกสิ ที่จิมมี่อันนึง ไม่จิมมี่ครับ แม็กเบิร์น โอเค แม็กเบิร์น ผมเข้าใจแล้ว เข้าใจได้ไง ผมเดา ตรงนี้จะเป็น กระสุนครับ เติมกระสุน โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็น ที่เก็บของหรือเปล่า อ่า จริงด้วยนะครับ อ๋อ เราสามารถเอาของเข้าไปเก็บได้นะ ของที่เราไม่ได้ใช้อะไรประมาณนี้นะ นี่ไงกระสุน เรามีกระสุนตรงนี้นะครับ เอามาใช้ได้นะ ตัวไหนเป็นคลังวะเนี่ย อ่ะโอเค ไปครับ ออกสู่โลกกว้าง ตาม quest ครับ ประมาณนี้นะครับ ในนี้ก็จะมี map ประมาณนี้ครับ map โอ้ map ใหญ่อยู่นะ เฮ้ย map ใหญ่มากครับ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดผ่านแต่ละช่องช่องของ map เนี่ยมันจะ มันจะอ่า warp ไปหรือเปล่า ตัดฉากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค เราไปตาม quest ครับ ลองดูสักหนึ่งภารกิจแล้วกันเนาะ โว้ เพียบเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เราก็นึกว่าผี เดี๋ยวเลื่อนไอ้นี่ก่อน บังไอ้จุดปุ่มยิง หมดยัง หมดแล้วครับ เข้าไปสำรวจดู ออกมาให้วิ่งผ่านเข้ามาเฉยเปิด เปิดก่อน ยังไงมาแล้วจ้ะ โอเค มีอะไรหล่นแฮะ จิมมี่ว่าไง Party Member เหมือนเราจะสร้างปาร์ตี้ได้หรือเปล่า โอเคครับ ไปต่อ โอ้ ไปที่เสา เสาส่งสัญญาณหรือเปล่า ใช่ครับ มาแล้ว เจอผีแล้ว แตกแตกแตก โอเค กดซ่อมเสาสัญญาณหรือเปล่า นะ หลังจากนั้นก็ เปิด ประมาณนี้นะ ภารกิจแรกของเรา ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเค เหมือนมันจะ เคลียร์ เคลียร์ map ไปได้หนึ่งอัน เห็นไหม เนี่ยเนี่ย map นี้มันก็จะเปิดไปเรื่อยๆดูสิ เห็นไหม เราเคลียร์ไปแล้ว map เนี้ยมันจะเป็นสี ถ้า map ไหนที่เรายังไม่เคลียร์มันก็จะเป็นสีทึบๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ใครอยากจะลองเล่นก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปยาวพอสมควรแล้วนะ เจอเกมดีๆ น่าเล่น น่าสนใจก็จะเอามาแนะนำกันอีก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับผม